Chiikawa Horror เลือกได้ด้วยว่าคุณจะเป็นชิคาวะผู้ชายหรือว่าชิคาวะผู้หญิงแล้วกูเป็นผู้หญิงแล้วกันมึงเป็นผู้ชายไป
โอเค
ไปเข้ามา
เป็นเกย์
เฮ้ยเกมน่ารักนะ น่ารักจัง ไอชิคาวะหน้าโทเฟสนี่คืออะไรอย่าบอกนะว่า
แล้วทำไมกูใส่กระโปรง
jump scare อืมไป jump scare everyone เตอเตอ เตอเตอเตอ มีชิคาวะจิ๋วด้วยตรงนั้นนะ ชิคาวะมันจะน่ากลัวได้ยังไง มี อาร์ พี จี ด้วย โอ้ได้เวลาตื่นละ โอ้โหขายทุกอย่างบนหน้าจอ มีทุกอย่างให้ซื้อ ปิดนาฬิกาก่อนแล้วกัน จะทำอะไรเอาไปทำงานเหรอ เปิดหน้าต่าง มันมืดนะ อัศวิน คุยเหรอ ฉันมาหางานอะ โอ้โหพูดญี่ปุ่นใส่ด้วย
どうしても出るなら、外に長くいないでください。
Lemonade Shop มาไป เลขสามนี่คืออะไร Infinity Jump Scare
What the hell?
น่าซื้อยังเลย เปิด อือหือ ชิคาวะ ร้านแม่งโคตรอันตราย มี เอ็ม โฟร์ มี อาร์ พี จี มี Revolver น่ารักจัง ดูสิ เกมทำมาดีนะ ติดแค่ว่ามันขายเยอะไปหน่อย
掃除してください。終わったら私のとこ。
เอาไปไปทำความสะอาดโต๊ะก่อน ฮะ แค่ทำความสะอาดโต๊ะไม่ใช่เหรอ ทำไมเพลงเปลี่ยนอ่ะ อุ้ย เนี่ยนะน่ากลัว ไปไหนแล้ว ไม่ว่าจะเจอผียังไงแล้วก็ต้องทำงานก่อน
これからこの店は。
อ้าวเขาหนีแล้วดิ ยังไงก็ได้แต่อย่าออกไปข้างนอก
どうしても出るなら長く外にいないでください。
ถ้าต้องออกไปก็อย่าออกไปนาน ไม่เจอกัน เฮ้ย อ้นน่ะ
นี่เขาตอบว่าอุนะ
อุซากิ อุซาจิ ไปอุนน่ะ
อุนานาอุนา
วางยังไง เสิร์ฟแต่ตัวเหรอ อ๋อ Enjoy อุ่นนะ
วันเลมอนเนด วันเลมอนเนด วันเลมอนเนด
เฮ้ยเมียใจเย็นแม่
ข้างนอกมีลักพาตัวด้วย จะมองกันดิ
おやすみ。
อ้าว บอกแค่นี้นะ บอกให้กลัวแล้วก็ไป
いやいや、
อืม
やめてください。
อ้าว กูมาโดนแล้วล่ะ เออ โอ้โหแล้วมันยืนกันนะ มาดิเข้ามา ตัวแดง Chiikawa แดง ซูม โอ้โหไปดีกว่า อันนี้คือรอดใช่ไหม
น่าจะใช่เลยมั้ง
อ้าว อุ้ย มันโดนวาร์ปอะ
นั่นดิ
ของจริงเหรอ <laughs> แย่ละ เข้ามาดิ ไหนชิคาวะไอชิคาวะสีแดงไอชิกุวะนั่นน่ะ
มาละ
อุ้ย พังประตู อ้าวเข้าไม่ได้ดิ หยุดทีหยุดมันที หยุดไงอะ หลับตา โอ้ ไอสัตว์เดี๋ยวหลบมุมดีกว่า
กลัว
<laughs> กลัวชิคาวะเหรอ
แต่โลเพ
โอกาสจบแล้ว
กลัวจริง
ยังไงแค่มองในประตู อ๋อล็อกประตูก่อนโอเค ทิ้งงานไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ มีเป็นไนท์ ชิคาวะ ใครมาร้อนตรงนี้ เปิดไปดูดิ อ๋อชิคาวะจิ๋วเป็นอะไร <laughs> He's gone
を探すのを手伝ってくれますか？
ไปไปด้วยกัน โอ้เดินนำด้วย อ้าวพี่จะไปแล้ว หยุดรอไหมเออหยุดรอ
彼は
ใช่ไม่อยู่หรอก
Sad.
ไปรอลูกค้า เอ้ยยืนข้างนอกระวังโดนชิคาวะกินนะอย่าไปข้างนอกนะมันมีสิ่งมีชีวิต หมายความว่าไง
とにかく中にいてくれ。
เอาบอกแค่นี้เออถูกทำไมเขาขี้งกข้อมูลกันจังในคนในเมืองนี้เนี่ย อ่ะน้ำมะนาว
もっとたくさんの生き物たちが
หืม
シカリル。
นะนี่มันแย่แล้ว เออชิลจังเลยเพลง
หืมแต่ตัวเล็กนิดเดียวเอง
What อ๋อนี่เพื่อนเหรอ ชิคาบุ น่ารักจัง ในที่สุดชิคาวะก็ happy และชิคาบุก็โดนกระชากวิญญาณไปต่อหน้าเรา ดูชิคาบุดีๆนะเดี๋ยวมันหายไป รับเร็ว
よく聞いて。
เฮ้ย
อืม
<laughs> อ่า ชิคาวะกลับมาก่อน นั่นไม่ใช่เพื่อนมึง ชิคาวะกลับมาก่อน อ่าไปแล้ว ลองไหม <laughs> เรียบร้อย ปิดร้านไหม I have to find them โอ้ ตามไปหาอีก แต่แต่กี้กูเห็นว่ามันเดินไปทางขวานะ ทำไมกูไปไม่ได้ เอาไปทางขวาจริงด้วยนี่ไง เอาโบนัส
อืมกูหลอกมึงอ่ะ
<laughs> ไอเดินมั่ว <laughs> รอบามนะครับน้อง อ้าวแย่ดิไม่ใช้ไม่อยู่ อ่ะเราคนดูมาดูสองคนดีกว่า ไม่มีใช้อ้าวแย่ละ
no แล้วมันจะแตกแตกอะไร
ต้องเช็คพุ่มไม้มีอะไรในนี้มีอะไรในกอไผ่ เฮ้ย อุ้ยเหี้ย เอามันออกไปนะ
แล้วกูมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย
โอ้เออ เฮ้ยวิ่ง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 ไม่ได้อีกต้องต้องเติม Robux ไปไปที่ถ้ำไปที่ถ้ำไปที่ถ้ำตามมาตามมาตามมา <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย เขาทำเร็ว ฮะ แค่เดินมาแตะปากถ้ำไปนะ ให้สำรวจถ้ำ อ่าเรียบร้อยชิคาว่า หรือว่าโดนเนี่ย
จะไปแล้ววะ
กูว่าโดนแล้วล่ะ หันกลับมา มา <laughs> ชิคาว่าไปแล้ว เออ อ้าว โอ้ชิบหายแล้ว อืม
หน้าเหมือนโจ๊กเกอร์เลย
ชิคาว่า is gone กูก็น่าจะ gone เหมือนกันวะ MIMIC โอเครีบวิ่งก่อนที่มันจะฉีกเราไปชิ้นๆ ไปดู โอ้โหมึงไปกับกูดีกว่าคุย โอ้ไปแล้ว เข้าร้านไหม
ไปไม่ได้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 
อ้าวชิบหายแล้ว เกม วิ่งไปวิ่งต่อไปวิ่งต่อไปวิ่งต่อไปวิ่งเรื่อยๆวิ่งเรื่อย
เอามันติดเอาไปไปละเข้าไปละ
ๆโอ้ มันอยู่กับกู อ้าว
เอา
อ้าว
เอา
เฮ้ย ฮะ
เอา <chuckles> บินได้ด้วย
What what <laughs> what the fuck
โอ้ มีเสียงด้วย
อันนี้มัน
มีด้วย <chuckles>
อันเสียงมันปีกกับปีกแมงวัน ชี้เขาว่า ไฮชิแวร์อยู่ไหม อยู่หรือเปล่า อ้าวไม่มีเสียงตอบรับงี้กูว่าใช่แล้วแหละพังเข้าไป โอ้เสียงโคตรดัง ใช่ปะเนี่ยไม่ใช่ตุ๊กตา มีโน้ตด้วย อ่านดิ
お店のマフィンの在庫が少なくなってきました。
มัฟฟิน
今日は店の裏にある巨大なマフィンへ
เออมัฟฟินจะหมดแล้ว คือไปซื้อมัฟฟินมาเพิ่มมาเลย
スイカを集めに行きます。
หวังว่าจะปลอด <laughs> ตัวอะไร ไม่แล้วเลย เช็ค the map ไปทางขวาไปทางขวา เอาไม้โดนขังงั้นนะ
時間がない。
ไม่มีเวลาแล้ว
とにかくこくれ。
เอาฉันออกไปทีเอาออกไง
お願い。
เสียงแล้ววะ
あの化け物は今にも戻ってくるかもしれない。
ปวดไปเดี๋ยวกูดูให้ เดี๋ยวเข้า
聞こえる。
มันเข้ามาแล้ว ไหนอะอะไรเข้ามา โอ้
ไม่มาละหลังมืออะ
แรงเยอะดิ
หลังมือ
อุ้ย อ๋อชิบหายแล้ว <laughs> มันกลับมา วิ่งไปไหนทีเนี้ย เอ้ยไอ้นู้นอยู่นู้นนะมันยืนเฉยๆไปฆ่ามัน นู่น <laughs>
อืม
ทำไมกูอีกแล้ววะ <laughs> ทำไมไล่แต่กูอ่ะอ้ามันเลี้ยวแล้วมันไม่เลี้ยวมันขี้โม
<chuckles>
เข้ามาดิ
ไล่แต่ไล่แต่กล้อง
แน่จริงก็ติดปีกนี้อีกดิ มันนะมันสามารถวิ่งไล่ตามตูดมันได้นะมันตามเลยกูอะ
<chuckles>
เฮ้ยมีทั้งสองคน ตามมาสิ อ้าวชิบหายแล้วทางตัน แล้วถ้ากูวิ่งเข้าบ้านนะ การตัวเข้าบ้านไม่ได้หรอก เอ้า อยู่ๆก็หายไป พวกเรารอดคืนนี้แล้ว Good ending Bad end เหรอ อย่าบอกว่ามี bad end อ่ะ
ไม่มี
คุณรอดแล้วแต่ว่าฝันร้ายมันยังไม่จบ โอ้ Skibidi Sigma กูเจอคนชื่อ Skibidi Sigma <laughs>